ถ่ายรูปยังอ่ะถ่ายแล้วอ่ะพี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Khlong Toei Street ศึกสลัมไฟท์ครั้งที่สิบ Happy Birthday เสี่ยซันนี่ เอื้อเฟื้อสถานที่โดยชุมชนล็อกหนึ่งสองสามนักสู้ฝั่งซ้ายมือผมชื่อว่าอะไรครับ
ฮาคิมครับ
มาจากไหนครับ
พระรามสามพี่
มาจากพระรามสามแล้วคู่ชกของเขาชื่อว่า
มาร์คเอเคครับ
มาร์ค เอส เค มาจากไหนครับ
สักแก้วครับ
ใครเป็นลูกพี่
ลูกพี่
เสี่ยบอลบิ๊กไนท์ไก่ตอนนะครับ เป็นลูกพี่ชกกันในกติกามวยไทยหนึ่งยกสามนาที ไม่ใช้ศอก ไม่โจมตีท้ายทอยและแนวกระดูกสันหลัง ไม่โจมตีกระจับเชื่อฟังคำสั่งของกรรมการขอเชิญนิวฮาร์ปแมนเป็นกรรมการคู่นี้ครับ
พระรามสามส่งหลายคนเลยนะครับวันนี้ พระรามสามส่งหลายคนเลยวันนี้เอาละคู่นี้ครับเจอกันครับสาแก้วกับพระรามสามเอาไงโอ้ยนี่โชว์ครับโชว์ครับโชว์โชว์เฉยๆโชว์เฉยๆครับไม่ได้แค่ไม่ได้ล้มจริงครับโชว์เฉยๆเอาเอาเอาเตะพระรามสามเตะ พระรามสามเตะ เขาโชว์ครับผมเขาโชว์ครับเขาโชว์เฉยๆครับ แก้วก็เหมือนครับ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาเก็บเงินเว้ย เอาได้เว้ยเอาได้เว้ย เอาเว้ยเฮ้ยร่างสามคนนี้มันดุเว้ย คนนี้มันดุคนนี้มันดุ เอาเว้ยเอาเอาเอา เอาหน่อยเว้ยตาเต้ตาเต้ มีตาเต้ต้องมีตาเต้
หนึ่งนาทีผ่าน
เอาหนึ่งนาทีผ่านแล้วเว้ยอะไรตายหมดใกล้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  ใกล้ใกล้ลูกพี่มาดูนะอย่าให้อายนะอย่าให้เสียลูกพี่มาดูนะ เอาหน่อยนะมาแก้วลูกพี่มาดูเอ้ยมีจระเข้ฟาดหางด้วยเป็นไง ใกล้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  ฤาษีบทยาฤาษีบทยาฤาษีบทยา เอ้ยหนุ่มขยี้ไปเอ้ย ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับอาเจ็บคอแล้วไงไม่เป็นไรครับลูก ไม่เป็นไรครับผมไอ้หนุ่มรับไปอยู่แล้ว เอาอะไรเดิน อีกต้องหนึ่งอีกต้องหนึ่ง
เอาหน่อยเอาหน่อยเลย
เอ้ย หนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วเร็ว เอ้ยเอ้ยเอาคืนกูเอาคืนกูโดนเยอะกูเอาคืน กูโดนเยอะเอาโดนเยอะ เอา save man save นักมวยด้วยนะครับ save man
นักชกพยายามไม่ทุ่มกันนะครับเพราะว่ามันลื่น save save ไว้หน่อยนะครับนักชก
เอา เมื่อกี้กูล้มกูเอาคืนเอาเดินเร็วเร็วเอาเดินเร็วเร็ว พื้นสุดท้ายแล้วพื้นสุดท้ายแล้วรอเชียร์อยู่ เอาละพระรามสามต่อย
สามสิบวิสุดท้าย
เอาละ เอ้ย ไปแล้วไม่ยอมแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่
เฮ้ย ช่วงสุดท้าย
เออไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่ได้ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปไป
มีกระโดดต่อยด้วย เอาไงเอาไงเอาดิ ไปดิใกล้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 เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ สามสองหนึ่ง
หมดเวลา
ขอโทษนะครับผมเอาชูมือขึ้นชูมือขึ้นยืนแล้วลุกมาชูมือขึ้น หายใจเข้า